ทำไมต้องใช้ไอดีแท้ให้เขาเข้าไอดีแท้ไหมเนี่ย
แป๊บนึงโอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะกลับมากับ part 2กับเซิร์ฟ We Love MC และนี่คือรายการHyper Game TV ถ้าข้างหลังนี้ก็คงเห็นแล้วว่า คุณแทนเขาทำบ้านอย่างดี รอสักครู่ครับ แม่ ทำไม
จบได้แล้วครับ
โอเคครับ ใครคะแม่
คุณผู้ชมบอกว่าบ้าแล้ว
ใครคะแม่
เอาพี่ลาดไม้
แม่ใครครับ แม่ใครวะ โอเคเอาใหม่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 เลยเอาใหม่เลย
ไอ
คัดคัด สวัสดีครับ
พี่ลาดไม้ครับ
วันนี้ รายการ Hyper Gamer TV กลับมาอีกครั้งกับการเอาชีวิตรอดใน Minecraft กับคืนที่สอง กับคุณแทน แบ่งไก่ให้มั่งดิ
หมดครับ ไม่แพงอ่ะกิน
และก็ คนใหม่ของเราคุณดาโนไม้ จะไปไหนกลับมาก่อน
ผมมีขนไก่สนใจไหมครับ
ฮัลโหลโอเย
อยากกินไก่ โอเคครับ วันนี้เราจะไปลงเหมืองกันนะครับ
เฮ้ยแก
อะไรวะ
แก แก
อ้าย
แก
โอเคครับ ช่างสองคนนั้นครับ กลับมาที่ผมก่อนครับ
เฮ้ยแกะอยู่นี่แกะ
ระหว่างนี้ผมขอเตรียมไอ้นี่ขอเตรียมขวานเหล็กไว้สำหรับเจาะ
อู้ได้เจอแกะแล้ว โอ้แกะเต็มเลยค่ะ
ขุดเจาะไว้สำหรับทำวุธต่างๆก่อนนะครับ เราจะไปเอาหิน
เฮ้ยนี่มัน
โอ้พี่เอ้ยไม่ยังดีว่ะ
โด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 
การโดมันเป็นจิตวิญญาณ
ตาฝาด
แต่ทำไมต้อง
เย่ได้ขวานไม้กันที่ขุดไม้มาแล้ว
มาโดแต่ทำไมต้องมาโดกูด้วยวะเนี่ย
ผมเจอของดีผมเจอถ้ำลึกจริงๆเลย
เออ รู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วมาหาแกะได้อย่างนี้นี่เอง เจอไอรอนด้วยว้าว
การจะเตรียมลง dungeon ที่ดีนั้น ย่อมมาจากการเตรียมลง dungeon ที่ดี
บุกไข่แล้วเนี่ย
คุณ พี่เราไปเติ้ลมานี่หน่อยเร็วเร็วเร็วผมเจอ้ถ้ำ
ได
เฮ้ยไก่ว่ายอยู่กลางน้ำ
เออ
ยูฟักยูเบส
แล้วอยู่ไหนอะอยู่ไหน
ค้าง ว้า สักครู่เกมค้าง
เจอแล้ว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  ขณะที่คุณนาโนไม้กำลังตัดไม้
เฮ้ยไก่อยู่นิ่งจะฆ่า
คุณแทนก็กำลังจะฆ่าไก่อยู่
สวัสดีพี่เติ้ล อร่อย
และขณะนี้
นี่ไงอยู่ตรงนี้
ผมก็กำลังไปดูเหมือง เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ไงล่ะ
อาร์มอาร์ม
ถึก
อาร์ม จุดเกิดแถวนี้มันคุ้นๆไหมอะ ตรงที่มีเหวเนี่ย มันคุ้นไหม อาร์ม
ฮะ
เหวเนี่ยมันคุ้นไหมลองมาดูหน่อยดิ
แป๊บหนึ่ง
โอ้
โอ้ยคุ้นโอ้ย เฮ้ย เหวเดียวกันเลยอะอาร์ม
กำลังตัดไม้ทำลายป่าอยู่
ไอ้พวกไม่อนุรักษ์ไม้ ย
อะไรอ่ะ
เขากำลังตัดไม้ทำลายป่า
ตัดไม้ทำลายป่า
ไหน
ตัดไม้ทำเฮ้ยผู้เห็นเหตุการณ์ ฆ่ามัน
อย่าหยุดเนี่ยอาร์มอะ
อ้าว อ้าวต้นตัดไม้ทำลายป่าวะ
อาร์มลองดูดิ
ตัดไม้ทำลายป่า
โอ้ยอย่า
เฮ้ยคุ้นมากเลยเนี่ย
เหวเดียวกันคราวที่แล้วอ่ะ
ไม่ใช่นะ
เหวเดียวกันเลยแหละจำได้ไหม
ผมเจอไอรอนแล้ว
ไม่นะไม่ใช่นะ
เหวเดียวกันเลย
ไม่ใช่มันไม่มีเห็ดแดงอยู่ตรงนี้
นั่นมันเห็ด
ตีกันลงแบบแถวล็อก
ใครมีไม้บ้างเอาตัดเองก็ได้
เฮ้ยโดทาน
ทานโดทาน กูมาถึงก่อน ชีวิตมันคือการแข่งขัน
อ้าวเจอเหล็กอะใครก็ได้มาขุดเหล็กนะขี้เกียจขุด
ได้เขามีที่
เย้ เราไม่ถ่ายแล้ว
เย่เหล็กแตกเลยขุดซะ
เย้ ได้ไฟแล้ว เฮ้ยแอปเปิล
เนี่ยเจอถ่านหินที่เดียวกันเลยอ่ะ
เย้ไอได้แอปเปิลแล้วพี่เติ้ลถ่ายอยู่ปะเนี่ย
อาร์มเนี่ยที่เดียวกันเลยอ่ะไม่ได้ถ่าย
เอา
เออถ่ายอยู่เออถ่าย
แล้วไม่บอกกันเลย เอายังไงกันแน่
โอ้ยถ่ายอยู่แต่ถ่ายคนละที่กับแทน
แล้วพวกคุณอยู่ไหนกันหมดผมลงแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะแล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
อ๋อเห็นพี่อะ
กูหลง
พีเตอร์นี่อัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่แป๊บมึงเดี๋ยวจะขึ้นบนก่อนเดี๋ยวจะขึ้นบนก่อนแป๊บมึงหลงทาง
เอ้ยอัดอยู่ปะเนี่ยขอถาม
อัดอยู่
ถ้างั้นผมขอวิ่งกลับบ้านก่อนแล้วกันเพราะว่ามันจะมืดแล้ว <laughs> ตัวใครตัวมัน เฮ้ยแก จะไปทำเตียงให้พี่นาโนไหมเอื้อ
เย่นี่ได้เตียงฟรีแล้วเฮ้ยจะมืดแล้ว
กลับบ้าน go home right now อุ้ยไก่
เฮ้ยไก่ เอ้ยไม่ไก่มา
เออเนาะมันคุ้นมากเลยมันมีหลุมแบบนี้ด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน
มันมีหลุมแบบนี้นะตอนนั้นอะ
มันจะมืดแล้วตัวใครตัวมัน
ใช่เลย เหมือนตอนนั้นเป๊ะเลยเนาะ มีหลุมแบบนี้เป๊ะเฮ้ยมี
ผมล็อกไพรเวทก่อนละบ๊ายบาย
ต้น นี่มันเซิร์ฟเดิมใช่
เข้าบ้าน
เฮ้ยอย่า
ไหมเนี่ยนี่มันเซิร์ฟเดิม
อยากตัดผี
private อย่าเพิ่ง private อย่าเพิ่ง
ต้น
private อะไรเหรอ
นี่มันเซิร์ฟเดิมแต่ว่าตัดบ้านเราใช่ไหมเนี่ย
ใช่
กว่าแล้ว
แมปเดิมก็เป๊ะเลย
ดูดิตรงเนี้ยเขาจำได้ว่าเขาขุดฐานเอาไว้ตรงนี้
มีปัญหาก็คือพี่นาโนไม้จะนอนตรงไหน
เออจับได้จับใช่
ตรงเนี้ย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 
โอเค
จำได้เลย
ระวังนะ
ไม่ลืมเรียน
มืดแล้วนะขอกลับบ้านก่อนนะแบ่ง
ผมกลับ
โน่
ไก่มาให้
บ้านแล้ว
บ้านหายแล้วใครก็ได้ขออาหารหน่อยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวอิ่มทิพย์เองดีกว่า
ด้วย เครื่อง
การอิ่มทีย่อมมาการอิ่มนี่คือการ
โอเคทำเตียงให้พี่นาโนไม้เสร็จแล้วเราจะวางเตียงตรงไหนดี
กินอาหารแบบไงต้น
แบบอะไรนะ
กินอาหารแบบ
เอาพี่เตอร์พี่นาโนไม้เอาวางเตียงให้แล้ว
แบบ
ฝากของหน่อยฝากของหน่อย
ได้
อยู่ในหีบนะ มาขอไปอิ่มทิพย์ก่อน
โอเคมาเรามาเผาไม้กันต่อ ลืมปิดประตู เฮ้ยระหว่างทางถ้าเจอหมูหรือเจออะไรเนี่ยเอามาให้หน่อยนะ
อยู่หน้าบ้านจะไปไหนล่ะ
ฝากหีบฝากของไว้ในหีบด้วยเดี๋ยวจะไปอิ่มทิพย์เหมือนกัน เฮ้ยแต่ของมันเยอะเกินอ่ะ หีบเดียวมันคงจะไม่พอ
เดี๋ยวเขาอิ่มทิพย์เดี๋ยวเขาไปเก็บของ
คุณลาบาเตอร์เอาอันนี้ไปกี่ครับ
โอเค
ใช้ไปแล้ว
ไม่เห็นได้
อิ่มแล้ว
ไม่เห็นได้
ให้ไปแล้วไอ้
อิ่มแล้วโอ้
เป็น ลูกตา
ต้องเดินไประหว่างไม่เห็นอะ
ให้อะไรกินลูกตาจะบ้าเหรอกินแล้วตาย คิดผมโง่เหรอ
โอ้ โอ้โอ้ creeper creeper
ลาก่อนนะพี่นันไว้ตาย เก็บเรียบร้อย
ก็ไม่ตายแค่เกือบตาย
บอกกินหยัง สักกัมบอ
โอ้โดนยิงโดนยิง โดนยิงโดนยิงโดนยิง
แป๊บนึงนะแทนฝากของหน่อย
What's up?
Creeper
How you do feel?
Double kill
กำลังให้ของอยู่ดีๆโดน creeper
Double kill เลย
การตายอย่างสมศักดิ์ศรี
แล้วที่รู้ว่าเราอยู่ไหนล่ะ
ข้างบน
คุณนั่นเนี่ยคำนี้ ต้นไม้อ่ะตัดไม้ต้องปลูกทดแทนด้วยนี่ครับต้องปลูก
คุณมากเลยแหละ
เฮ้ยกี้ของผม
ต้นไม้ทดแทนด้วยต้นระวังแมงมุมข้างหลัง
โดนระเบิดตุยหยัง ไอ้
แป๊บนึง
ระวัง
creeper ชั่ว
แป๊บนึง
แมงมุมนะระวังแมงมุมบอกไปแล้วนะ มาจัดการให้
ไอแมงมุมมึงคิดว่ามึงล็อกเหรอแมงโคตรล็อกเลยเฮีย
ดู ดาบใครไม่รู้เพิ่งโดมาเมื่อกี้นี่เอง
อะไรนะ
ดาบใครไม่รู้เพิ่งโดมาเมื่อกี้นี่เอง
ตอนนี้ผมกำลังฟังเพลงสปินไร้ลาวอยู่
อยู่ไหนเนี่ย แทนอยู่ไหนเนี่ย
โบ
ไปดีนะโอ้กลับเขามาแล้วเขามาแล้ว
ยังไม่ตาย
มาแล้วเอามาเอาดาบเหล็กคืนแล้วที่เหลือขอริบไว้เป็นของส่วนรวม
อ้าว อ้าว
เอาไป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 
โอ้ย creeper
โอเคตอนนี้เรากำลังเจอวิกฤต creeper
โอเคหอมลบไปลงเหมืองกัน
เอาไฟผมหายไปไหนหมด
ขอโอ้ย
ระวังระวังระวังแมงมุมระวังแมงมุม
ข้างหลัง ทำไมไฟมันเยอะผิดปกตินะเนี่ยเสกมาใช่ไหมเนี่ย
โอ้ โอ้ ไม่ได้เสกผมไม่มีโอพีจำไม่ได้เหรอ
แล้วทำไมเขาไฟมันเยอะอย่างนี้เนี่ย
เอ้าก็มีฐานอยู่นี่
อ๋อเออ
เฮ้ย พี creeper
ไป ไปเร็ว
มา
พีเตอร์เอาไฟผมขึ้นมา
creeper
ขอไว้ก่อนจะลงเหมือง
creeper
เออจำไว้
creeper
ตาย
เย่ได้ gunpowder อันหนึ่ง
โอเคเอาไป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 แต่ขอแบ่งครึ่ง
โอ้จะตายอยู่เลยมันดีกว่า
เอาไปขอแบ่งครึ่งหนึ่ง
เหลือสองเจอหมออีกอันหนึ่งแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย
ไป อัดนานแล้วเนี่ยอัดกี่นาทีแล้วต้น
มีสามฐานคอใครตัวมันแหละอิ่มเลยแหละ
หลายนาทีแล้ว
ทำไมเขาต้องอัดกันไม่เกิน15 นาทีเลย
พักก่อนพักก่อนอันนี้พักจบ part สองแล้วก็
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะยังอย่าเพิ่งจบแป๊บนึง
เอา part ใหม่เข้ามา
เดี๋ยวอันนี้ part สอง
เจอถ้ำอีกอันหนึ่งแล้ว
อือหือ
โอ้
อือฮะ แป๊บนึง
ได้ยินเสียงเหมือนมีใครทักสกายมาเลยครับ
ใช่แล้ว
พีเตอร์นั่นเอง
รู้ว่าใครทองทักมา
โอเคกับ
เฮ้ย sugar cane บุกไผ่ใต้ดินโอ้โหเย่
นั่นเอง
เราไม่อนุญาตที่ท่านปลูกไผ่ใต้ดินเพราะมันผิดกฎหมายโอเคแทนอาร์มไอแทนเป็น
นี่ไงต้นนี่ไงเอกลักษณ์ที่จำได้ไม่ลืมเลือน
อะไร
จำได้แล้วสิ่งที่ทำให้เราจำได้ว่านี่มันคือบ้านเก่าเราก็คือ
ตรงไหน
เกาะล้างเกาะล้างตรงนั้นอะ
จริงด้วย
เกาะล้าง
จำได้แล้ว
เกาะล้างเกาะล้าง
เกาะนี้ต้องแย่งกันอยู่
เกาะล้างไง
ใช่แล้ว
ล้างอะ ใครใช้ชีวิตอยู่บนเกาะนี้ได้นะถือว่าสุดยอดมาก
ใช่แล้ว
ดูเกาะล้างดูเกาะล้าง
หลบไปดี
เกาะล้าง เกาะอุ้ย
เล่นทำไมไปเย้
โอเคไอแทอาร์มแทนไปล่าหมู ไปล่าหมู
ผมไม่ล่าใครหรอกผมกำลังจ้องตูดพี่ดาไม้อยู่
ไปหาหมูกินก่อนเร็ว
เฮ้ยแมงมุมกินปลาแมงมุมก็ได้ มันไม่มีหมูแล้วตัวเลยอ่ะโอ้ยเสก spawner หมูมาเลยมั้ง
อย่า
ใครเอาเหล็กมั่ง
ละเล่น
ให้ฟรีใครเอาเหล็กมั่ง
เฮ้ยเอาไก่มา
ใครเอาเหล็กมั่งใครเอาเหล็กมั่งไม่มีงั้นขอแล้วกัน
ได้ตังค์อีกแล้วตอนนี้มีอยู่ประมาณ9,990,000
ต้น
โอเคฮะ
เหล็กที่เผาอยู่ของเขานะ
อือฮะ
เย่
อะไรนะ
เหล็กที่เผาอยู่ของเขานะ
ของเขา
มาหมดแล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวแบ่งครึ่งให้แบ่งครึ่ง
ไม่ใช่ที่เผาอยู่เมื่อกี้เนี่ยกำลังเผาอยู่เนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยผมมีเนื้อซอมบี้อยู่
โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้ขอจบ part 2ก่อนนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ
ไม่โอเคไม่โอเค
ปะโถ
แล้วเจจบเลยจบเลย
Fuck you man.
โอเค
ไงลงเหมืองเหรอ
มาลงเหมืองลงเหมือง คุณ คนนี้นำเลย
ว้าย
ฉันไม่รู้ฉันเมาฉันไม่รู้ฉันเมา
โอ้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 จะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ย
โอ้โห
โอ้ skeleton อีก ตายแน่งานนี้ เกือบตายใครมีอะไรกินมาก่อนอ่ะ
แม่ย้อย
ไม่มีเลย
มา ก่อนลงเหมืองเราต้องโดบก่อน
ว้าว
พิษ creeper
เอ้ยเร็วไปด้วย
เฮ้ย เกือบโดนเกือบโดน
โดนเต็มเต็ม สนุกไหม
โอ้โห
สนุกไหม
มันตลกมากเลยโดนพี่เติ้ล
ใครก็ได้ขอของกินหน่อยอะไรก็ได้
ไม่มีของกินเลยอะมาลง
ผมมีไก่
เย่ขอชิ้นเดียว
โอเคมาลงไปลงเหมืองกันต่อ
เอ้า ขอไก่หน่อย
ไม่เดี๋ยว
จะตายแล้วเนี่ย
ทางไหนทางนี้
ไม่มาลงเหมืองก่อนเร็วไปแทนเอาไก่ให้เร็ว
ไก่ผมหาย
จะตายอะ
อู้มีไก่มาตอนรับสองตัว
no
creeper กับซอมบี้ หรือเปล่าวะ
เย่เนื้อซอมบี้อ้าวเนื้อซอมบี้โดนโด
ใช่ไหม โอ้
เอามาเนื้อซอมบี้มา
ว้าวว้าว
ได้อย่างนี้เราต้องกิน
เฮ้ย ไอ้ตาฝาดหรือเปล่าหรือว่าเห็นตัวอะไรอยู่ตรงนั้นเออ
นี่มันไม่ใช่
ว้าย
เนื้อซอมบี้แต่มันคือ
นึกแล้วนึกแล้วมันเว้ยมันมาได้
เนื้อแพนด้านรก <laughs>
โอ้ย เฮ้ยไอ้รอนมันต้องเป็นของเราคนเดียวเย้
เฮ้ยอย่าขอ iron ด้วยดิขอ iron ด้วย
เย้
เดินต่อไป
เฮ้ย
เจอ iron
ตาไว้ ปาด เฮ้ยเก็บได้ว้ายสองอันแล้ว เฮ้ยมองอะไรไม่เห็นเลย
รอด้วย
โอ้ยแล้วมันบึมเลยขุด
ตรงนี้มี iron อันหนึ่งใครจะเอามั่ง
ออกไป
มีถ่านด้วยแหละถ่านด้วยแหละ
เฮ้ยอย่าขวางทางดิอย่าขวางทางดิ
โอ้ผมจะตายแล้ว
มีถ่านเต็มเลยแล้วก็มี iron ใครเอามั่ง
เฮ้ยใครมีอะไรให้ผมกินบ้างเนี่ยผมจะตายแล้วเลื่อนๆเลยประมาณอ่อนๆแล้วอะ
ไม่มีเหมือนกัน
มี
อ่ะตายแล้วตายแล้วแบ็กมา
มีเนื้อแพนด้านรกเอาไหม
หรือไม่ก็
เอาเนื้อแพนด้านรก
พี่เติ้ลมีโอพีป่ะที่ทีมผมมาด้วยนะ
ไม่มีโอพิมกดพิมพ์ back ดิขีด back อ่ะ
มี OP พิมพ์ได้ด้วยเหรอ
ก็พิมพ์ B A C K
ก็เป็นธรรมดา BACK อ่ะ
อ๋อ งั้นอย่าเก็บของผมนะ
ทาน
ได้
คอยอยู่พี่นาโนไม้เลยนาโนไม้เขาจิก
อีกไร
การโดของเขา วิธีของเขาคือการโดเป็นจิตวิญญาณ
อีกซอนะ
ทำไมผมกระโดดไม่ตายดิ
จิกซี่
อ้าวเจอทานเอ้ยเจอเหล็กในทาน
เหล็ก
อ้าว
เอ้า
<laughs> เอาไปไปไป
เก็บของผมไปหมดเลย
มือมันลื่นเมาส์มันลื่นอ่ะ
ว้าย
แทนโดนอะไรอ่ะ
เอาไฟผมคืนมาด้วย อ้าวแล้วแมงมุมทำอะไรอ่ะ มันไข่ไม่ดี
โอเคงั้นพี่ไปต่อนะไปต่อละ
แปะไปด้วย
เฮ้ยผม
รอด้วย
ทางตัน
ทาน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 อุ้ยเล็ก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 
อะไรแล้วผมหายไปไหนอ่ะเมื่อกี้ผมขุดมา
อ๋อแบ่งกับพี่คนละสี่แล้วกัน
เล็ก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  เล็ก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 
โอเค
โอเคตามมา
เย่ได้เหล็กแล้วเย่ได้เหล็กแล้ว อยู่ไหนกันเนี่ย
ลงเหมืองมันลึกแล้ว
ไม่เคยจะรอเลย โนทานลาก่อนนะทาน
ทางตัน
ลาก่อนนะทานไปละ
ไม่ต้องแล้วมันเป็นทางตัน
เย่เหล็ก
ลอยเวลา
งั้นขุดทานต่อ
แต่ข้างบนดูเหมือนจะมีเหมืองอะ
ไม่ใช่หรอกน้ำข้างบนนั่นแหละ อู้ถ่ายเยอะจังเลย
อ้าว
อ้าว
อะไรเหรอ
งั้นเปล่า
น้ำท่วม
เอาน้ำทะลัก นี่ไงเหมืองของแท้เลย
<laughs>
เหมืองของแท้เลยสิ
ใช่แล้ว
เอาต้องขึ้นไปสำรวจ
ผมขอไปเปลี่ยนเลยแค่แป๊บแป๊บ
เอ้ามันก็เป็นแค่น้ำนี่นา หรือเปล่า
เปลี่ยนเป็นเซฟแพ็กนะเอ๊ะธรรมดาแล้วกันของตอนเริ่มแรกเลย
ไม่ใช่ โอ้ยแมงมุม ระวังมีแมงมุมข้างบน
มันก็ทางนั้นนี่จำได้เปล่าที่เราสำรวจ
ได้คิวแล้ว
โอเค
มันก็เห็นลาวาอยู่ตรงนู้นด้วยแหละ เนี่ยตรงเนี้ยเดินตรงไป
เฮ้ยช่วยหน่อยทางเนี้ยมันมีทางนั้นแหละไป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 
นี่ไงอ้าวไม่ใช่ลาวาแต่มันเป็นทางสว่าง
หายไปไหนกันหมดนะ
ข้างบนขึ้นมาข้างบน
นี่มัน ทางสว่าง
จบเช้าแล้ว
นี่มันทางสว่าง ต้องเดินไป
ข้างหลังข้างหลัง
อุ้ย
ข้างหลัง
อุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรว้
เรียนได้ บอกว่าไม่เคยตาย
ข้างหลังข้างหลัง
เขาน่าจะไม่ไปทางสว่างอีกต่อไปแล้ว
โอ้ยตรงนี้สร้างบ้านได้เลยเนี่ยว้าว
คุณรู้สึกไงบ้างครับ
ผมจะไม่ไปเดินไปทางสว่างแล้วครับ ต้องไม่เดินไปทางสว่าง
หามากเลย ต้องเดินทางไปตามทางตาย
คราวนี้ต้องเดินไปทางมืดแล้ว
โอ้ skeleton ตัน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  โอ้ skeleton หมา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 
ได้เหล็กมา14 ก้อนด้วย
เจอเหล็กเพียบเลย
เฮ้ย creeper
มันกำลังจะลงไปแล้วเลยพี่น้องเดินเลยลงมาดีพี่น้องลงมาดีเฮ้ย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 เฮ้ยเฮ้ย
creeper creeper คีปุย แต่ไม่รู้ทางเรา ต้นตัน
อ้า
เฮ้ย อุ้ยยา
เป็นอะไรอยู่ไหนกันเนี่ยอ๋อ
อยู่นี่
ลาลาลา ตอนนี้พี่เติ้ลเห็นภูเขาอยู่
สุปาตันเย่
ตก
นับเติ้ลหายไปไหนแล้ว พี่เติ้ล
ขุดทรายอยู่
อัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่
โอ้